ตัวกันเลยคุยว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยคือไม่ยอมไม่ให้มันจู่โจม
ครับ อืม
ไม่ให้ค้นแน่นอน
อืม
คือยังไงก็ไม่ห้ามไม่ให้ค้น
ครับ
อ่ะโอเคตามนี้เอาตามบังก็คุยกันเลยตกลงกันเลยหนึ่งสองสามเขาอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วบางเดี่ยวอยู่ตรงนี้นี้เจออยู่ตรงนี้คนนี้เข้าตรงนี้
คือออกมาจุดไว้เลย
ใช่หมาจุดกันไว้แล้ว
อืม
เดี๋ยวมาใครวิ่งล้อมตรงนี้ช่วยตรงนี้แม่งใส่กันเลยนะมึงมากดตรงนี้กดตรงนี้กะกดกันแบบนี้แต่จริงแล้วพอปืนแม่งปั้งเขาไม่เป็นตามแผนกันพอไม่เป็นตามแผนปุ๊บนี่นะเขารู้นะใครเป็นผู้นำ
อืม อ่าฮะรายชื่อมาแล้วรายชื่อมาแล้วเขาเขารู้อยู่แล้วอืม
ใช่ไหมอ่า รายชื่อมาแล้ว สามารถจำหน่ายได้นะเขาจะจำหน่ายใครเขาต้องจำหน่ายตัวหลักก่อนแล้วบางเดี่ยวเป็นเป้า
อืม อืม
แล้วจืดยืนอยู่ข้างบางเดี่ยวตรงนี้แล้วผมยืนอยู่นี้ยืนอยู่คนละมุมหมดเลยเสา
ครับ อืม
ทุกคน
ครับ
ถ้ามาพร้อมมันคือว่าคือล้อมวงเข้ามาเลยทีนี้ไม่ได้เป็นตามนั้นตามที่คุยไง
อ่าตามที่วางแผนไว้
แม่งกดบังก่อนเลยปุ๊บเพราะฝั่งหน้าเขาไม่วิ่งมากันเขาไม่ยอมวิ่งมา
ครับ
ไม่วิ่งมาเพราะวิ่งออกกันไปไม่ได้ถึงอ้อมไปไม่ได้เพราะเจ้าที่เดินเข้ามายิงอย่างนี้เลย
อืม
ลูกแรกเลยก่อนจะยิงคือฟางระเบิดมาก่อนระเบิดเสียงปุ้งโหนี่